นี่นะครับมาพี่เราสิเฉือนเนยเบิ่งนะครับว่าเสื้อสดบันไดนะครับเบิ่งนะพี่น้อง นี่นะครับโอ้ยเป็นไงพี่น้อง พี่ครับ เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ โอ้ยสุดยอดเลยครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้สดๆเลยครับ นี่นี่เบิ้งพี่น้องเบิ้งคักๆ เปิดคักเลยว่ะ นี่ครับ นี่เนื้อเนื้องัวบ้านต้องแบบนี้ครับ นี่มันสีสีมันสีสีบ่แดงจัดมันสีแบบจังเดียวน้อยเนาะสีอ่อนๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นงัวอ่อนพร้อมนี่แบบนี้ เพราะว่าสีมันไอ้สีเส้นเนื้อมันบ่ได้แบบเข้มมาก นะครับ นี่เห็นไหมครับ
เป็นจังว่าสาวครับ
เออเออนั่นแหละผมกำลังสิว่ายังว่าสาวนี่ครับเห็นว่า นี่ครับเทคนิคการเบิ่งก็คือเนี่ยครับสีมันสีบ่เข้มจัดนะครับมันสีแบบประมาณนี้เลยครับสีอมชมพูเนาะไอ้เนาะที่เขาเอิ้น นี่ครับ นี่ครับพี่เล่ากำลังแต่งโอ้สุดยอดเลยวะ นี่ครับมาเบิ่งชัดๆโอ้สดๆใหม่ๆเลยผมมาเมื่อกี้นี่ นี่นะครับ โอ้ คักเติบคักเติบ นะครับอ๋อ สุดยอดครับผม นี่นะครับ สีงามดีนะครับโอเคครับผม
เป็น
นี่นะครับอันนี้เป็นหนองมันนะครับพี่น้องเห็นบ่เนี่ย นี่นะครับพี่มันกำลัง ปาดหนองมันนะพี่น้องนี่ นี่นะครับ นี่พี่น้องกันว่าอ่อนๆโอ้เป็นแต่ซอยจูดีดีใสดีเนาะพี่เนาะเนื้อ อ๋อ อันนี้หนองหน่อยมั้ยเนี่ยโอ้ยางแซ่บด้วยหมูนี่ นี่ครับเนื้อหนองนะครับ ฝรั่งเกินมายังกับริบริบอายบ่เนี่ย บ่บ่ครับ เห็นไหม นี่นะครับเนื้อหนองมันพี่น้องโอ้ เป็นได้ย่างแซ่บเว้ยนี่ไหม อ่อนๆเลย บ่มีเตาย่างนะครับ <laughs> สดสดใหม่ๆนะพี่น้องโอ้ย แต่เหลือใจดีนะครับ นี่นะครับโอ้ จังสี่เลยครับ นี่ครับเนื้อเพิ่นเอามาสดๆใหม่ๆเสมอนะครับ ซอยจุนี่แซ่บปานหยังนี่นะครับโอ้ เป็นเส้นเป็นเส้นงามนะพี่น้องนะครับ เนื้องามอีหลีนะครับ สดใหม่เสมอเนาะพี่เนาะ ครับผม นะครับจังใดก็ ไปผ่านมาทางนี้ก็มาแวะอุดหนุนพี่เหมียวได้นะครับเด้อนะครับ อยู่ตลาดโนนแดงนี่แหละนะครับแวะมาตลาดสดโนนแดงนะพี่น้อง นะครับโอ้งามอีหลี นี่ครับ นี่มาไกลๆเนาะ โอเคครับผมเอาพี่เหมียวหยิบใส่ตาสั่งได้ด้วยครับ นี่นะครับนี่นะครับ ใส่ถุงเลยนะครับมื้อนี้เอาแต่เนื้อนะครับโอเค นี่นะครับพี่น้องนี่เดี๋ยวไอ้เราจะปาดสิ้นแล้วครับนี่โอ้ มาเบิ่งว่าเนื้อว่าสารเป็นไงพี่น้อง เบิ่งพี่น้องโอ้ยเป็นไงวะเนี่ย นี่ครับปาดสดคักเลย สดเติบครับ เบิ่งพี่น้องนี่โอ้ เบิ่งคักเลย ครับผม เติบดีซอยจุหวานจ่อยนะครับอย่างนี้เนาะแก้วขมๆหน่อยเนาะบีสด
<laughs> นี่ก็สด
บีสดเพียสดๆไม่ค่อยเป็นเพียยังก็เพียข้าวพุ่งมันเดี๋ยวอะไรก็
เครียดใส่เลย
ที่มัน เพียขอดเอาไหม
เครียดก่อนเครียดต้อง
เนี่ยครับงามครับโอ้ย เนื้องัวนุ่มเจ๋งสินะครับ สดๆใหม่ๆนะครับจังไดกะ มาอุดหนุนเพิ่นได้นะครับร้านนี้บ่มีงัวแก่ดอกนะครับเป็นแบบนี้ตลอดลุงเพิ่นบอกนะครับเจ้าของร้านนะครับ
เฮ็ดแต่งัวหนุ่ม
นะครับหวานจ่วยละลายในปากแน่นอนครับผมบ่ต้องห่วงนะครับนี่นะครับโอ้พี่น้องเห็นไหม ใสๆนะครับ ลิงๆงามๆนะครับเพิ่งออกมาใหม่ๆนะพี่น้องอุ้ย งามข้างน้อยเนาะ อันนี้อันนี้เฮ็ดจักจักทุ่มนี่เฮ็ดตั้งแต่จักทุ่ม
ไอ้ งัวมาฮอดพี่ ตีสี่ตีห้านี่ล่ะค่ะ
อ้าวแสดงว่ากับว่าท่านถึงสองชั่วโมงเลยตอนนี้ตั้งแต่
มาสดๆเลย
ปาด นี่นะครับ ใครสิบอกว่าบ่สดกับบ่แม่นหรอกครับขั้นมันสิใสปานนี้เนาะอ้ายเนาะสะท้อนแสงได้ปานนี้ นะครับขั้นเนื้อบ่สดมันสิบ่สะท้อนแสงปานนี้มันสิทึบแสงหน่อยเนาะ นี่นะครับนี่อันนี้ยังสะท้อนแสงอยู่เลยเนี่ยโอ้ยังเหลี่ยมเลยแบบ เอา สดกว่านี้บ่มีอีกเหรอครับอ่าผู้ใดจังใดกับแวะมาอุดหนุนเพิ่นโลดนี่อยู่ โชกุนเนื้อสดนี่โอ้ผมก็โชคดีแต่ว่ามื้อนี้นะไม่เห็นเนื้อสด ตื่นแต่เช้าจังซี่เนาะ
มีเพื่อนบ้านสำพะเนียงค่ะหน้าโรงเรียนสำพะเนียง
ครับ หน้าโรงเรียนสัมพเนียงกับอ้ายมันว่านะครับอ่าโลละสองร้อยแปดสิบมาเอาโลพี่น้องนี่เนื้องัวนุ่มนี่โอ้ย อ่อนๆแบบนี้นะครับ ฝักลาบนี่ละลายในปากครับแบบนี้บ่บ่ได้ติดแขวยากดอกจังซี่ โอ้โหนี่ครับโอ้โหนี่เห็นไหมครับ สุดยอดนะครับสีชมพูของตองนะครับนี่ เฮียโกแกแต่งไว้ให้ ลูกค้านะครับนะ อันนี้เนื้อส่วนไหนมันพี่เนี่ย
อันนี้มันเป็นเขาเรียกเนื้อปลาช่อนครับ
อันนี้เป็นซอยจุ๊ใช่ไหม
ครับได้ครับ
นี่นะครับโอ้สุดยอดจริง ดูใกล้ๆครับผมว้า เห็นเนื้อแล้วใจเต้นนะผมตลอดเลย พี่ลองหยิบอันนี้ออกให้หน่อยให้
อันนี้
ให้ให้มันเห็นเนื้อชัดๆโอ้นี่ครับ สุดยอดอื้อหือ ดูว่าทุกคน นี่ครับ สดๆครับผมโอ้โห แจ่วขมๆนะพี่เนาะพอดีนะแจ่วขมๆ
ครับ